ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางทหารมาโดยตลอด ด้วยทำเลที่ตั้งซึ่งมีความสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยจำเป็นต้องมีขีดความสามารถในการปกป้องน่านฟ้าและผลประโยชน์ของตนเองอย่างเข้มแข็ง นั่นทำให้กองทัพอากาศไทยมักมองหาเทคโนโลยีด้านการบินที่ก้าวหน้าและเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยเพื่อใช้เป็นกำลังหลักในการรักษาความมั่นคงของประเทศ และเมื่อเอ่ยถึงเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดในโลก หนึ่งในชื่อที่ถูกกล่าวถึงอยู่เสมอก็คือ Su สามสิบห้า จากรัสเซียเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ได้รับสมญานามว่า ราชาแห่งท้องฟ้า ด้วยสมรรถนะที่เหนือชั้นทั้งในด้านความเร็ว ความคล่องตัวเทคโนโลยีเรดาร์และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ครบครัน สำหรับประเทศไทยที่ต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งในด้านความมั่นคงและการรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาค การมองหาเครื่องบินที่มีศักยภาพสูงอย่าง Su สามสิบห้า ถือเป็นสิ่งที่มีความหมายอย่างมาก เพราะไม่เพียงแต่ช่วยยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศ แต่ยังแสดงถึงความพร้อมของประเทศในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติด้วย Su สามสิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือผลงานวิศวกรรมที่ผสมผสานระหว่างความเร็วเหนือเสียง การเคลื่อนไหวที่คล่องตัวระดับสุดยอด และพลังทำลายล้างที่น่ากลัว Su สามสิบห้า มีจุดเริ่มต้นมาจากตระกูล Su ยี่สิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นตำนานของสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็น เครื่องบินตระกูลนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับ เอฟ สิบห้า และ เอฟ สิบหก ของสหรัฐอเมริกาโดย Su ยี่สิบเจ็ด ได้สร้างชื่อเสียงในด้านความเร็วและความสามารถในการบินที่ยอดเยี่ยม แต่เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รัสเซียต้องการเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิมเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากตะวันตก จึงเกิดแนวคิดในการพัฒนา Su สามสิบห้า ขึ้นมา นักออกแบบของสุคอยได้ปรับปรุงโครงสร้างตัวเครื่องใหม่ทั้งหมด โดยใช้วัสดุผสมที่มีน้ำหนักเบาและทนทานมากขึ้น เสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างปีกและลำตัวเพื่อรองรับแรงกดดันมหาศาลระหว่างการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง นอกจากนี้ยังได้ปรับปรุงห้องนักบินให้ทันสมัย ใช้จอแสดงผลดิจิทัลแบบมัลติฟังก์ชันที่ช่วยให้นักบินสามารถติดตามข้อมูลการรบได้แบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังออกแบบให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นสำหรับการปฏิบัติการระยะยาว จุดเด่นที่ทำให้ Su สามสิบห้า แตกต่างจากเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่น คือระบบขับเคลื่อนแบบ Thrust Vectoring ที่ติดตั้งในเครื่องยนต์ Saturn เอ แอล สี่สิบเอ็ด เอฟ หนึ่ง เอส ซึ่งให้แรงขับสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย กิโลกรัมต่อเครื่องทำให้ Su สามสิบห้า มีสมรรถนะในการบินที่เหนือชั้น สามารถทำการเคลื่อนไหวที่เครื่องบินทั่วไปทำไม่ได้ เช่นการหมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศาการบินชะลอตัวในมุมที่เกือบตั้งฉาก หรือแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวแบบ Cobra Maneuver จุดแข็งอีกประการของ Su สามสิบห้า คือความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise ความสามารถนี้ช่วยให้มันสามารถปฏิบัติการได้เงียบกว่าและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น นอกจากนี้ Su สามสิบห้า ยังมีรัศมีปฏิบัติการที่ยาวไกลกว่า สามพันหกร้อย กิโลเมตร ทำให้มันสามารถครองน่านฟ้าได้ในพื้นที่กว้างโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง อีกหนึ่งความลับที่ทำให้ Su สามสิบห้า ถูกยกย่องว่าเป็นราชาแห่งท้องฟ้าคือระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย มันใช้เรดาร์ อี บี อี ที่ตรวจจับได้ไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร และติดตามเป้าหมายได้มากถึง สามสิบ เป้าสามารถล็อกและโจมตีได้พร้อมกันถึง แปด เป้าขณะเดียวกันยังสามารถตรวจจับเครื่องบินที่มีเทคโนโลยี stealth ได้ในระดับหนึ่ง อาวุธยุทโธปกรณ์ของ Su สามสิบห้า คือสิ่งที่ทำให้มันน่าเกรงขาม มันสามารถบรรทุกอาวุธได้ถึง สิบสอง จุดใต้ปีกและลำตัวรวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ อาร์ เจ็ดสิบสาม และ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น เค เอช สามสิบเอ็ด และ เค เอช ห้าสิบเก้า รวมไปถึงระเบิดนำวิถีแบบแม่นยำสูง อีกทั้งยังมีปืนใหญ่ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร จี เอส เอช สามสิบถึงหนึ่ง ที่ใช้ในการต่อสู้ระยะใกล้ การที่จะเป็นนักบิน Su สามสิบห้า ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวดทั้งด้านการบินและกลยุทธ์ นักบินยืนยันว่ามันตอบสนองได้แม่นยำแม้ในสถานการณ์ที่กดดันที่สุด Su สามสิบห้า ได้พิสูจน์ตัวเองในสนามรบจริงเช่นในสงครามซีเรียที่มันถูกใช้ในการคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดและโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน ความสามารถในการสกัดกั้นและโจมตีที่แม่นยำทำให้โลกจับตามอง สำหรับประเทศไทยการมี Su สามสิบห้า จะช่วยยกระดับศักยภาพการป้องกันประเทศได้อย่างมาก เพราะมันสามารถครองน่านฟ้าป้องกันอธิปไตยและสร้างสมดุลทางทหารในภูมิภาคได้ เมื่อเปรียบเทียบกับ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ Rafale หรือแม้แต่ เอฟ สามสิบห้า แล้ว Su สามสิบห้า มีความคล่องตัวมากกว่าแม้ เอฟ สามสิบห้า จะมี stealth แต่ Su สามสิบห้า ก็ตอบโต้ด้วยเรดาร์ อี บี อี ที่ทรงพลังและการบินไกลที่ยาวนานกว่า อนาคตของ Su สามสิบห้า ยังคงสดใสเพราะสามารถอัปเกรดได้ต่อเนื่องและใช้งานได้อีกยาวนาน บทสรุป Su สามสิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความเร็วความคล่องตัวและเทคโนโลยีที่ลงตัวสำหรับประเทศไทยการเรียนรู้ Su สามสิบห้า จึงเป็นแรงบันดาลใจและเป็นก้าวสำคัญขององค์การรักษาอธิปไตยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม